สวัสดีค่ะเด็กๆก็กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์6อีกเช่นเคยนะคะกับคุณครูขอเลืดีเลิธานีเนาะวันนี้เราก็จะมารเรียนในเรื่องของโมเมนต์ของแรงนะคะ โมเมนต์ของแรงโมเมนต์ Moment ของแรงคืออะไรหมายถึงผลของแรงที่กระทําต่อวัตถุนะคะหมุนไปรอบจุดหมุนคือเหมือนผู้นี้คือเป็นความสมบ,บัติของแรงในการหมุนวัตถุรอบจุดหมุนนั่นเองนะคะซึ่งขนาดของโมเมนต์เนี่ยเขาจะหาได้จากแรงคูณกับระยะทางนะคะตั้งฉากจากจุดที่แรงกระทําไปยังจุดหมุนซึ่งโมเมนต์ของแรงเนี่ยเขาก็จะ แบ่งตามที่ทางการหมุนได้2ชนิดนะคะก็เป็นโมเมนต,ต์ของแรงทวนเข็มนาฬิกากับตามเข็มนาฬิกาอ่าดูจากรูปนะคะดูจากรูปรูปบนก็คือเป็นรูปอ่าเด็กๆเ,เล่นมาเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะผู้เรียกกระดกกระเดื่องอะไม่รู้เด็กๆเ,เรียกว่าอะไรกันถ้าเรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะคะเขาก็ได้มีการอ่าเล่นเล่นกัน2คนนะคะเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายเนาะ ซึ่งก็ตรงตามที่ว่าเขาบอกว่าโมเมนต์เป็นแรงที่ทําให้วัตถุเคลื่อนที่รอบจุดหมุนถูกไหมอันนี้เป็นจุดหมุนนั่นแสดงว่าเนี่ยบริเวณรอบตรงนี้ก็มือก,ก็คือเขาได้มีการเคลื่อนที่นั่นเองนะคะเขาได้มีการเคลื่อนที่เนาะอ่าทีเนี้ยเขาก็จะมีกฎเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะกดเข้ามาเกี่ยวข้องะะกล่า,าวไว้ว่าถ้าคานอยู่ในสภาวะในภาวะสมดุลไม่เคลื่อนที่แล้วก็ไม่หมุนก็จะพบว่าผลรวมของโมเมนต ของโมเมนตทวนเข็มนาฬิกาเท่ากับผลรวมของโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาซึ่งเราจะนําหลักการของโมเมนตเนี่ยไปใช้ประโยชน์กับเครื่องกลประเภทคานนะคะคานเช่นชแฉลงกรรไกรตัดผ้าค้อนถอนตะปูที่ตัดกระดาษที่เปิดขวดอ่าที่เปิดขวดน้ำอัดลมอนะคะ่ะเขาก็จะใช้เหมือนแบบนำประ,ประยุตก์ใช้ในในในชีวิตประจำวันนะคะ อ่ะทีเนี้ยเรื่องของโมเมนต์ของแรงเนี่ยเขาก็จะมีสมก,การเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะมีสมก,การเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งในเรื่องอ่าเรื่องเนี้ยเขาก็จะมีการคํานวณอ่าสูตรของเขาก็คือ m เท่ากับ f คูณ i นะคะ m แทนโมเมนต์ของแรงมีหน่วยเป็นนิวตันเมตร f แทนขนาดของแรงมีหน่วยเป็นนิวตันอ่ะดูดีๆนะเป็นนิวตันเมตรถ้าถ้าถ้า m นะแต่ถ้า f เนี่ยจะเป็นนิวตันเฉย ส่วน i นะคะแทนระยะทางตั้งฉากจากจุดหมุนถึงแนวแรงมีหน่วยเป็นเมตรอ่าอ่าตัวอย่างจากภาพนะคะโมเมนต์ของแรงที่เด็กชายนั่งบนไม้กระดาน6มีค่าเท่าใดนะคะมีค่าเท่าใดจากสูตรนะคะก็คือ m เท่ากับ f คูณ i เนาะเราก็แทนค่าไปเลยเขาให้อะไรมาบ้างในรูปเขาให้ n n คืออะไรย้อนกลับไปดู n นคือแรงถูกไหมเอ็นคือแรงอ่าเขาให้แรงก็คือเเขาให้ f มานะคะเขาให้ f มาก็คือ300นิวตันคูณอ่า1นเมตร1.5เมตรก็คือ i ก็คือระยะทางนั่นเอง1.5เมตรนะคะทีนี้ก็มาดู m เท่ากับก็เอา300คูณหนเมตรก็ได้เท่ากับ450 นิวตันเมตรนะคะโดยเวลาเราคูณเนี่ยเราจะต้องเอาหน่วยมารวมกันนะคะเราจะเอาหน่วยมารวมกันดังนั้นโมเมนต์ของแรงที่เด็กชายนั่งบนไม้กระดาน6มีค่าเท่ากับ450นิวตันเมตรนั่นเองนะคะไม่ยากไม่ยาก,หล,ก,กามมะะหลักการของโมเมนต์นะคะหลักการของโมเมนต์ถ้ามีแรงกระทําต่อวัตถุชิ้นหนึ่งหลายแรงหลายแรง แล้วแรงกระทำนั้นทําให้วัตถุอยู่ในสภาพสมดุลวัตถุจะไม่เคลื่อนที่และไม่หมุนได้กล่าวไว้ m m ทวนเท่ากับ m ตาม F 1คูณ I 1เท่ากับ F 2คูณ I 2อะทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะไม้เมตรอันหนึ่งแขวนน้ำหนักไว้ทางด้านซ้าย4 0นิวตันห่างจากจุดหมุนเป็นระยะ2 0เซติเมตรและแขวนน้ำหนัก2 0นิวตันไว้ทางด้านขวา ถ้าไม้เมตรอยู่ในสภาพสมดุลระยะที่แขวนน้ำหนัก20นิวตันห่างจากจุดหมุนเป็นกี่เซนติเมตรทีนี้เราก็ใช้สูตรเมื่อกี้เลย m ทวนเท่ากับ m ตามแล้วก็ f 1คูณ i 1เท่ากับ f 2คูณ i 2เราก็แทนค่าเลย <S <S เขาให้อะไรมาบ้างทางหน้าสายเขาก็ให้ f 1, <S <S 1> มา 1> ถูกไหม f หนึ่งสนิวตันเราก็ใส่ไปเลย f 1 40นิวตันคูณระยะทางระยะทางคือ20เซนอ่านดูหน่วยดีๆนะ ถ้าเป็นตามสูตรเนี่ยเขาจะเป็นหน่วยเป็นเท่าไรคะหน่วยเป็นเมตรถูกไหมแต่ในโจทย์ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นเซนติเมตรนั่นหมายความว่าเราจะต้องแปลงหน่วยก่อนแปลงหน่วยก่อนเปลี่ยนจากเซนเป็นเมตรนะคะก็ได้เท่ากับศูรุเมตรเท่ากับฝั่งฝังขวาก็คือ20นิวตันเหมือนกันเห็นไหมก็ใส่ไป2 0นิวตันคูณทีเนี้ย เป็นระยะทางที่เราต้องหาเพราะว่าเนี่ยเขาให้หาระยะ,ะ,ยะห่างจากศูนย์นเป็นกี่เซนทีนี้เราก็ย้ายข้างเลยดําเนินการย้ายข้าง40อันนี้ก็ย้ายมาฝั่งนี้เลยแล้วก็เอา20นิวตันไปหารก็เท่ากับ0.4เมตรคําตอบเนี่ยจริงๆ่งะมันต้องเป็นเมตรนั่นแหละถูกแล้วแต่ในโจทย์เขาบอกว่าให้เป็นให้หาเป็นเซนถูกไหม นั่นหมายความว่าเราก็ต้องแปลงหน่วยเป็นเป็น,เป,นเป็นแบบเดิมก็คือเป็น40เซนนั่นเองนะคะดังนั้นระยะที่แขวนน้ำหนัก20นิวตันห่างจากจุดหมุนเท่ากับ0.4เมตรหรือ40นิวตันอ่ะขอภัยค่ะ0.4เมตรหรือ40เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ที่คุณครูแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะในการนำโมเมนต์ของแรงไปใช้ประโยชน์นะคะก็จะเป็นในเรื่องของคานนะคะคานเขาก็เป็นเครื่องกลชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นแท่งยาวแล้วก็แข็งซึ่งสามารถหมุนได้รอบจุดหมุนนะคะสัญ,ญลักษณ์ของเขาก็จะเป็น F นะคะแรงพยายามเป็น W แล้วก็แรงต้านทานเป็น E นะคะซึ่งเขาสามารถแบ่งได้เป็น3ประเภทด้วยกันนะคะ คานอันดับหนึ่งเป็นคานที่มีจุดหมุนอยู่ระหว่างแรงพยายามพยายามกับแรงต้นานทานซึ่งจะช่วยผ่อนแรงในการทำงานอ่ะทีนี้เรามาดูรูปภาพอันนี้แรงอ่าแรงต้นานทานจุดหมุนแล้วก็แรงพยายามนะคะทีนี้มาดูตามรูปภาพนะคะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรคีมล็อกหรอถ้าถ้าครูพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะอ่าก็ดูสัญลักษณ์เลย ww w, อย่าง w นะคะ W คืออะแรงพยายามอ่า W คือแรงพยายามแรงพยายามคือตรงนี้ส่วน F F คือจุดหมุนนะคะจุดหมุนจุดหมุนคือตรงนี้เนาะส่วน E คือแรงต้านแรงต้านทานนะคะแรงต้านทานอ่าก็ตามตามรูปเลยตามรูปเลยนะคะส่วนอันนี้บ้างกันไกล E คือแรงพยายามนะคะพยายามที่จะตัดเนาะส่วนนี้เป็นจุดหมุนแล้วก็ส่วนอันนี้เป็น แรงแรงไหมคะตัว W คือแรงแรงต้านนั่นเองนะคะแรงต้านต่อไปเป็นคานอันดับสองบ้างนะคะคานอันดับสองเขาจะเป็นคานที่มีความจะมีแรงต้านทานอยู่ระหว่างจุดหมุนกับแรงพยายามซึ่งจะช่วยในการผ่อนแรงในการทํางานนะคะอ่ะทีนี้มาดูตามรูปก็คือวัตถุเนี่ยเขาจะอยู่จุดหมุนอยู่ตรงนี้จุดหมุนจะอยู่ริมแรงต้านทานจะอยู่ตรงกลางส่วนแรงพยายามจะอยู่ตรง ริมขวานะคะต่อไปอันนี้ก็เหมือนกัน F คือจุดหมุน W คือแรงต้านส่วนอันนี้คือแรงพยายามนะคะต่อไปคันันดับ3นะคะเป็นคันที่มีความาแรงพยายามอยู่ระหว่างเป็นคานที่มีแรงพยายามอยู่ระหว่างแรงต้านทานกับจุดหมุนซึ่งไม่ช่วยผ่อนแรงแต่ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานนะคะก็จะเป็นจุดหมุนอยู่ริมซ้าย นะคะแรงพยายามอยู่กลางแลวก็วัดแรงต้านทานอยู่ริมขวาตามรูปภาพเลยก็คือ F F คือจุดหมุนนะคะส่วน E ส่วน E คือแรงพยายาม W คือแรงต้านนะคะแรงต้านก็จะตามรูปเนาะมาถึงแบบฝึกหัดบ้างนะคะแบบฝึกหัดอ่ะอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะคะก็คือมีให้ข้อเดียว มีให้ข้อเดียวคานเบามากมีน้ำหนัก30นิวตันแขวนที่ปลายขาแขวนที่ปลายคานข้างหนึ่งและอยู่ห่างจุดหมุน2เมตรจงหาว่าจะต้องแขวนน้ำหนัก15นิวตันทางด้านตรงข้ามตรงกันข้ามที่ใดคานจึงจะสมบูรณ์ไม่ยากนะคะไม่ยากเขาเขาให้คานฝั่งหนึ่งมาก็คือเอาเป็นด้านซ้ายไปแล้วกันนะคะก็คือ30นิวตันแทนไป F ก็คือ30นิวตันอยู่ห่างจากจุดหมุน2เมตรก็คูณ2ไปเฮ้ยเหมือนครูจะเฉลยแล้วเนี่ยอาครูบอกใบแค่ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เด็กๆไปทํากันต่อเนาะโอเคสําหรับวันนี้นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์6ก็ต้องจบต้องจบเพียงเท่าดีนะคะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะ